คุณต๊อบ wootthinan นาหิมจะพาท่านผู้ชมไปเปิดตัวรู้จักกับตลาดน้ำนะครับเป็นตลาดน้ำแห่งใหม่แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับถ้ามาจากทาง แยกบางพระนะครับถ้ามาจากทางศรีราชาเนี่ยก็อยู่ก่อนถึงสามแยกบางพระสักสักไม่กี่ร้อยเมตรนะครับชื่อตลาดน้ำห้วยสุครีพนะครับเราไปที่คุณต๊อบ wootthinan นาหิมนะครับ
ไฟที่ถูกนำมาประดับประดาตลอดสองฝั่งคลองและตกแต่งสะพานข้ามคลองด้วยอุโมงค์ไฟเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อให้รู้ว่าที่นี่มีเทศกาลมหกรรมงานวัฒนธรรมแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววิถีถิ่นวิถีไทยเสน่ห์แห่งสายน้ำวัฒนธรรมภาคกลางสืบสานศิลป์วิถีถิ่นบูรพาผ่านศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของวิถีคนภาคกลางและภาคตะวันออกถูกนำมาจัดแสดงให้เป็นที่รับรู้ผ่านการละเล่นเพลงเรือเพลงพื้นบ้านอีแซวที่เป็นเพลงพื้นบ้านมานานร่วมสองร้อยปี นอกจากนี้ยังมีการแสดงโขนชุดใหญ่เรื่องรามเกียรติ์และการแสดงหนังใหญ่ที่หาชมได้ยากทั้งการแต่งกายในชุดไทยของผู้คนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายทอดมรดกที่น่าภาคภูมิใจจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นหนึ่งท่ามกลางสายน้ำในคลองห้วยสุครีพที่อยู่คู่กับวิถีคนบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนำมาสู่ตลาดน้ำห้วยสุครีพที่เริ่มเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่สำคัญของจังหวัดชลบุรี
ท่านผู้ชมครับ นี่คือคลองห้วยสุครีพที่วันนี้กลับมาสดใสมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับ จากคลองเก่าๆเล็กๆ ที่มีแค่บ้านเรือนประชาชนตั้งอยู่ริมสองฝั่งคลอง แล้วเกิดอุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ จึงมีการปรับภูมิทัศน์เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆ และความเจริญก็เติบโตหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งล่าสุดนี้กลับเปลี่ยนบรรยากาศจากความเงียบเหงา กลายเป็นตลาดที่มีผู้คนมีชีวิต แล้วก็มีรายได้สร้างเศรษฐกิจให้แก่พื้นที่ของตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีด้วยแหละครับ
สอดรับนโยบายกระทรวงวัฒนธรรมที่ขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่และผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทยเช่นงานฝีมือและหัตถกรรมศิลปะการแสดงศิลปะภาพวาดอาหารไทยผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยหรือ ซีพอต และผลิตภัณฑ์ชุมชนไทยทั้งยังสร้างงานสร้างรายได้ให้ชุมชนด้วยครับ
สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่อำเภอศรีราชาบางพระชลบุรีเนี่ยนะครับว่ามันจะเป็น ห้วยเป็นลำห้วยนะครับเป็นลำคลองที่ระบายน้ำจืดลงสู่น้ำทะเลนะครับแล้วก็มีความสวยสดงดงามในเชิงของ เส้นทางแล้วก็ทิวทัศน์นะครับสามารถที่จะมาล่องเรือนะครับแล้วก็ถ่ายรูปลงเรือกระด้งนะครับก็เป็นสถานที่ใหม่ครับที่กระทรวงวัฒนธรรมเราอยากจะ ประชาสัมพันธ์ที่ใหม่ๆทุกครั้งเราไปจัดเนี่ยเราพยายามจะหมุนเวียนทำให้เกิดสถานที่เช็คอินที่ท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เราจึงได้เลือกมาจัดที่ตลาดน้ำห้วยสุครีพตำบลบางพระศรีราชาชลบุรีครับ
ส่วนนี้เป็นช่วงพิธีเปิดงาน มีการให้ได้ลองนั่งเรือกระด้ง นับว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับการท่องเที่ยว ได้ร่วมกันสืบสาน รักษาต่อยอดอัตลักษณ์ท้องถิ่น เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตประเพณี และศิลปะวัฒนธรรม สร้างมูลค่าทางสังคมและเศรษฐกิจ สร้างงาน สร้างรายได้ แก่ศิลปิน และศิลปินพื้นบ้าน และที่สำคัญคือยกระดับตลาดน้ำห้วยสุครีพให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ด้วยครับ wootthinan นาหิม ผู้สื่อข่าวท็อปนิวส์รายงาน